สวัสดีนะคะ พี่น้องค่ะ เรียกว่าก็ไป ลอตเตอรี่รัฐบาลไป ยื้อเยหลายบาทนะคะ ที่ลงเลขไปให้ก็ไม่ตรงตรงแต่เลขเก้านะคะ เลขเก้ามาออกข้างหลังนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ งวดต่อไปก็ค่อยว่ากันแล้วนะคะ การที่แต่ละช่องนำเหรียญมา ให้ สมาชิกทุกท่านได้รับชมนี่ก็ หลายคนก็บ่นว่าเอื้อนมันแนวเรียนตัวที่สามนะคะ คนนำเหรียญมาให้ทุกท่านได้รับชมก็เอื้อนเหมือนกับเหรียญกวน โกนที่สามเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในเมื่อทำคลิปไปแล้วก็ต้อง นำมาแลกเปลี่ยนให้ทุกท่านได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ ถึงเอื้อนก็ต้องทนนะคะ เมื่อเปิดก็มาแล้วแล้วก็เล่ให้จบ อาจจะปูดไร่ตรงไปตรงมาโป้งป้างโป่งป้างก็ต้องขอไปด้วยนะคะ เรียนที่นำไม้ทุกท่านได้รับชมวันนี้ก็ฐานก็อาจจะมีอยู่แล้วนะคะเพราะผลิตมากมาย เป็นเหรียญหนึ่งบาทปศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะคะ ราคาก็เขียนไว้ว่าหนึ่งบาทนะคะ ตัวเติบๆเลยนะคะ ก็มี วัดพระแก้วนะคะ ตรงนี้ เจดีย์พระเจดีย์นะคะ ด้านหน้าเหรียญก็เป็น พ่อหลวงรอเก้าภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้านะคะ เหรียญเหล่านี้นะคะถ้าว่าเป็นปกติโดยเฉพาะเหรียญที่เรา ใช้กันจนดำ ปีๆแล้วนี้นะคะ มันโกปีแล้วนะคะ ก็ไม่ใคร ใครสนใจสักเท่าไรนะคะ ก็นำเอาไปซื้อขนมนมเนยในท้องตลาด กันนะคะ ไม่ค่อยจะมาสนใจปลิกดูนะคะ การซื้อขายก็อยู่ที่เศรษฐกิจการเงิน ในระยะนั้นๆนะคะ ถ้าเศรษฐกิจดีคนแต่นี้ไม่ซื้อก็ซื้อนะคะ เพราะว่า ถ้าว่าเหรียญหนึ่งบาท ขายห้าบาทเขาก็ซื้อได้นะคะ ไม่เกินความสามารถ ถ้ามีเป็นตุ้งๆก็ได้ลดค่าส่งนะคะ เหรียญนี้ก็ผลิตมากนะคะ เราจะมาพูดเป็นล้านๆก่อนนะคะ อย่าพูดถึง เบิ้ลปันเลยนะคะ เอาล้านกับเส้นพอนะคะ ก็ผลิต ห้าร้อยแปดสิบเก้าล้านสามเส้นนะคะ แล้วก็ยังว่าว่าว่าเลยนะคะ เป็นหมื่นเป็นพัน เรามาพูดล้านกับเส้นก่อนนะคะ ห้าร้อยแปดสิบเก้าล้านสามเส้น ว่าว่านะคะ ถ้าว่าเป็นเหรียญธรรมดาที่ พระเศียร ปกตินะคะ ก็คือพระเศียรของพ่อหลวงรอเก้าขึ้นข้างบน แล้วก็พระเจดีย์ลงข้างล่างก็เรียกว่าพระเศียรกลับนะคะ ก็ยังไม่มี ใครรับซื้อนะคะ แต่ถ้าว่ามีพระเศียรตรงก็คือ พระเศียรของพ่อหลวงเราเก้าขึ้นข้างบนแล้วก็ ยอดเจดีย์ของวัดพระแก้วขึ้นข้างบนกัน ก็เรียกว่าพระเศียรตรงนะคะขึ้นบนทั้งหมด ก็ถือว่าเป็น เหรียญที่ผลิตผิดพลาดผลิต แปลกมานั่นเลยไปใกล้ที่ไหนเขาก็รับซื้อนะคะถ้าเหรียญปกติธรรมดาก็เก็บใส่กระปุกกันเอาไว้นะคะ มันจองเหรียญของเราก็ว่ก็เก็บไม่ใช่มากนะคะ ส่วนใหญ่ก็สามเหรียญไม่เกินห้าเหรียญนะคะเพราะว่า บางทีเราก็ไปจับใจใจร้อยเก็บไว้เป็นที่ระลึกมั่งเป็นธรรมดาไว้ให้ลูกให้หลาน ได้รับชมในอนาคตเพราะถ้าเขามีการรับซื้อในอนาคต พลิกเล่โอ้มีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดโอ้มีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ดีว่าเราไม่มีเลยนะคะ เหรียญหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อย สามสิบแปดนี่ก็เหมือนกันถ้าว่าเป็นลักษณะปกติพระเศียรกลับคือ ยอดเจดีย์ลงล่างพระเศียรพอลงโลกาขึ้นข้างบนก็เป็นเหรียญธรรมดาปกติ ยังไม่มีราคานะคะแต่ถ้าว่าพระเศียรตรงไปเสนอราคาที่ร้านไหนที่เขารับซื้อเขาก็ไม่ค่อยปฏิเสธนะคะก็คือผลิต ผิดปกตินะคะคือพระเศียรพอลงโลกาขึ้นข้างบน พระเจดีย์ก็ขึ้นข้างบนนะคะ ก็แบบนั้นถือว่า พิเศษอีกหนึ่งนะคะพิเศษ สามารถรับซื้อกันได้นะคะสำหรับช่วงนี้ก็บอกไปไล่กลางไล่วันเลยว่า ยังไม่รับซื้อนะคะจนฟ้าจะมีเบี้ยนี่เบอร์ตำ คนติดตามแตดหนึ่งเลยนะคะ ถ้าไปเลยจองเงินสังเกตเลยก็จะติดตามเป็นหมื่นก็เก่งกันแล้วพี่ตึงจองนี่ไปเลยคนติดตามไปเลยชั่วโมงที่ก้าวดูนะคะก็ดูบางคน เรามีความสามารถเก่นี่นะคะน้อยคนเดี๋ยวจะดูแล้วก็ต้องเห็นดู ดูไปรักหน้าที่ตรงหน้าที่ไม่ค่อยมีนะคะพอเล่เล่ตักเดียวหาป้านเล่เล่ตักเดียวหาป้านเพราะเดี๋ยวนี้มันมีสิ่งที่ให้เรารับชมมากมายนะคะ ก็ป้านต่างนั้นนะคะดูสักนิดแล้วป้านดูสักนิดแล้วป้านแต่จริงๆถ้าก็ไม่ป้านก็เลยให้ตั้งหน้าที่ตรงหน้าที่ก็พอได้ชื่นอกชื่นใจนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเหรียญสองพันห้าร้อยสามสิบแปดราคาหนึ่งบาทก็ขอให้ท่านเก็บไว้ ยกเว้นว่า มีอะไรที่แปลกๆ เกิดขึ้นที่บนเหรียญ ไม่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลัง ฉะนั้นอยู่ๆมีช้างมายืนอยู่สักตัว ที่เหรียญบาทนะคะ เหรียญเล็กๆนี่ปอโซนนี่ไอ้นั่นเอาไปเสนอราคา คนรับนะคะเอาไว้เปรก ไม่ว่าอะไรถ้าเปรกค่ายได้สำหรับวันนี้ก็อำลาทุกท่านไปก่อนจนฟ้าจะพบกันไหม ก็ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ